สวัสดีจ้าพี่น้องมาหาเห็ดนำกันเนาะจ้ะ เห็ดดอกแรกของพิมพ์ เป็นเห็ดอันนี้เลยจ้ะ เบิ่งจ้าพี่น้อง เห็ดแบบนี้เก็บง่ายจ้ะพิมพ์ว่า ดอกนี่ แน่นๆตันๆแต่ว่าเอาบ่ได้แล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดหยังน้อพี่น้องบ่ฮู้จักหมานอีกแล้วจ้าพี่น้อง เห็ด งามอีหลีจ้าเห็ด เก็บเก็บเก็บ ขาตันๆแน่นๆจ้ะพี่น้อง ดอกนี้แอบอยู่จังได๋ ใหญ่แต่แน่นจ้ะพี่น้อง เห็ดอันนี้หลายอีหลีจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่าใดจ้ะ พิมพ์ก็บ่กล้าเก็บจ้ะ ปาดมาพ้ออีกแล้วจ้ะ งามๆอวบๆ เก็บแล้วจ้างามอีหลี ปาดพี่น้องจ้า เห็ดแนวพิมพ์มัก เบิ่งจ้ะ 3-4 ดอก เรียงกัน งามหลายจ้ะ งามจ้ะพี่น้อง พิมพ์มักเก็บเห็ดอันนี้จ้ะ เก็บเก็บเก็บ เก็บจ้ะ หมานหมานจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งจ้าเห็ด เห็ดอันนี้จ้ะ งามอวบอีแท้จ้ะพี่น้อง ขาตันตันแน่นๆจ้ะ ดอกสองโอ้ดอกนี้เอาบ่ได้จ้ะ เฒ่าแล้ว ดอกนี้เป็นไดโอ้ดอกนี้บ่ได้จ้ะ ได้ดอกเดียว เบิ่งจ้าพี่น้องเห็ดดอกนี้ เห็ดอันนี้เพิ่นว่ามันกินได้เด้อจ้ะแต่ว่า เราต้อง ขีดเบิ่งจ้ะถ้ามันมีสีน้ำเงินสีหยังมันกินได้จ้ะ แต่ว่า พิมพ์ สิเอาจ้ะ เห็ดอันนี้ก็มีจ้ะเพิ่นเอิ้นเห็ดหยังน้อง เห็ดหนังไก่จ้ะพี่น้อง หมานขนาดจ้ะพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกันจ้ะพี่น้องเบิ่งจ้ะเห็ด เห็ดงามๆเลยจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง พอได้เก็บจ้าเห็ด แต่เต็มตาแล้วจ้ะ เต็มตาบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมพ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า บรรยากาศในป่าก็ประมาณนี้เลยจ้ะ เห็ดเหลืองจ้ะพี่น้อง พอได้กินจ้า